ครับ หลังจากที่ ไปงานแข่งมานะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็น หน้ายักษ์ตัวใหม่นะ ตัวใหม่ ที่เพิ่งจะเริ่มแกะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็ถ่ายกลางคืนกันเลยทีเดียว ก็จะมาพูดถึงเรื่องอะไรครับ วันวันวันแข่งนะครับท่านผู้ชม อ่า ก็จะเป็นเคสที่ ช่วยอาจารย์โบนะครับ ก็ได้ส่งมอบไปในวันแข่งนะครับท่านผู้ชม ทีนี้ประเด็น ประเด็นที่ผมอยากจะพูด แล้วก็พยายามทำมานานก็คือเรื่องคารมนกป่าเมืองการ ป่านี้จะบ่งบอกได้เป็นอย่างดีนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมที่มา วัน แข่งเนี่ยท่านผู้ชมจะรู้เลยว่า คารมนกป่า โซนไทรโยค คารมเป็นแบบไหนบ้าง คืองานนี้บ่งบอกได้เป็นอย่างดีครับ อย่างที่ผมบอกว่า ถ้า ลูกผสม คือลูกผสม ถ้าเป็นนกป่าคือนกป่า ซึ่งนกป่าบ้านผมเนี่ยบางตัวคารมมากกว่าลูกผสมอีกนะท่านผู้ชม ต้องบอกงี้ก็คือสนามเนี้ยบ่งบอกได้เป็นอย่างดี ครับ ก็นี่เป็นเป็นอ่าหนึ่งจุดนะครับ ที่ผม พยายามทำมาสักระยะหนึ่งแล้ว ให้ท่านผู้ชมรู้ว่าเออเฮ้ยนกเมืองการมันเป็นอย่างนี้นะ เอาเจ้าชันชัยไป เอาเจ้าช้อนทองไป เอาเจ้าการ์ตูนไป ซึ่งสามตัวที่ผมเอ่ยเนี่ยคารม ไม่แพ้ลูกผสมเลย ท่านผู้ชม ทีนี้สนามเนี้ยบ่งบอกได้เป็นอย่างดี ก็มีหลายๆจุด ที่เป็น เรื่องคารมครับท่านผู้ชม ก็เลยแบบอ่าเหมือน ปลื้มครับปลื้มปลื้มในการว่า ร้อยกว่าท่านร้อยสี่สิบห้าท่านมั้ง ได้มาเห็นคารมป่าเมืองการบ้านผมนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศงานแข่งกันเลย
นี่ครับผม อ่าพี่เขามาจากอุทัยนะครับขี่มอเตอร์ไซค์มาจากอุทัยเลยนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับมอเตอร์ไซค์นะครับผม
แล้วแล้ว
ก็ก็สายแม่น้ำพอกับเอ่อกรุงเทพมานี่เหมือนกัน
แล้วแล้วอาจารย์นพอ่ะ
แต่ผมก็มาจากปทุมครับผม
มาจาก <laughs> สู้ผมไม่ได้ดิ
ก็ เออ
มาจากเมืองกาญ
นี่ร้อยสี่สิบแปดโลครับผม
โอ้
ระยะทางก็พอๆกันผมร้อยห้าสิบร้อยหกสิบโล
ครับ
ก็ถือว่าสุดยอด
วันวันนั้นไปไปปะทะกันที่ที่ไหนนะ
ระยองระยองเออเออโห
ระยอง สุดยอดปะทะก็ผมสองคน
เหรอ
ปะทะฝนนะ
โอเค
อ้าว สวัสดีครับวันนี้เอาตัวไหนมาครับวันนี้
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นเหรอครับ
ครับมาเก็บบรรยากาศถ่ายอย่างเดียว
นี่สุดยอด มาเก็บบรรยากาศ
เก็บเก็บแบบว่า เอ่อกิจกรรมการต่อนกเขาแล้วก็จะถ่ายถ่ายแบบ ของรางวัลอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ของรางวัลจากที่ไหนอย่างนี้ครับช่างไหนอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับครับ
เพื่อ เพื่อวงการนกเขาใหญ่ จะได้ทั่วถึงครับ เห็นพะเนียดช่างนี้แล้วชอบอย่างเงี้ยเราก็จะลงเบอร์โทรให้เลยอย่างเงี้ยครับ
แจ๋วแจ๋ว
ประมาณนี้ครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
บอกบอกคนคนนี้อภิสิทธิ์ไปไกลแค่ไหนเดี๋ยวผมไปรับ
คน คนเยอะครับ
ไม่ไม่ไม่ยืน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  ไปให้ไกลที่สุดเดี๋ยวไปรับครับ
ยืนตีวงกันหน่อยครับยืนตีวงกันหน่อยเขมรจะได้รู้ว่าเรารวมพลังกัน มายืนเข้าแถวตรงนี้เลยตีวงกันเอาเอาตรงไหนด้านหลัง
เนี่ยเอาตรงนี้เลยก็ได้
ครับบรรยากาศครับ นี่ครับ <coughs> บรรยากาศวันนี้ นี่เซียนบ้านผมครับเซียนเซียนเบิร์ด
ครับครับครับ โอ้พวกเรามาไม่ต้องกลัว เชิญครับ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  เราจะปล่อยการแข่งขันครับ
นี่ครับ
ท่านใดมาแล้ว อยากกินข้าวต่อก็กินได้แล้วเราร่วมดูรวมตัวถ่ายรูปกันสักรูปก่อนนะครับผมนะครับ
วันนี้ถ้าท่านใดลงโทรหาผู้ใหญ่ได้เลย
อ่านะครับผมวันนี้นะครับผมพยายามเมมเบอร์พี่อาร์ตได้นะครับผมแต่ว่าวันนี้โซนนี้มีขึ้นโทรศัพท์
ครับ ครับผม
ถือว่าโอเค
เที่ยว
ครั้งที่แล้วไม่มีขึ้นโทร
เที่ยวกัน ครับ วิว
คนสี่อยู่เลย
อาจารย์วันนี้ครับ อาจารย์จักรครับ
ไอ้นี่นี่เขาเรียกงานสด งานสดงานสดจริงๆเอางานสดนะครับนี่งานสด สียังไม่เสร็จนะ นี่งานสดครับทำมาเพื่อแข่งนะครับบอลนี่กันดูดูงานสดเออโอ้ไม่ธรรมดานี่นกได้กินดีดที่ได้ดีดขันทั้งวัน
เข้ากล้องไม่หมดหรอมั้งเนี่ย
นี่ครับ
มาชี้เลยครับพี่เอามามา เอามา
โอ้เนี่ยมุมเนี้ยสวยมุมเนี้ยสวย มุม มุมมีติดเข้าไง
ครับเชิญครับจะได้ปล่อยแล้วครับ
นี่ครับบรรยากาศงานแข่งนกเขาเมืองกาญ
ขออนุญาตชิดๆด้วยนะครับ
นี่ทีมงานม้วนได้คุณเรียนไปทางไหนผมบอกแล้ว
บรรยากาศสดๆครับ
ไม่เอาเปรียบได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับผมเราจะเดินต่อนะครับผมกติกาเราเหมือนเดิมครับผม ท่านใดได้เฉลยก็ถ่ายรูปผมแล้วก็หางบัตรนะครับที่ท่านมีทุกท่านนะครับผมแนบกับตัวเฉลยครับผมว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับผมแล้วก็ เราจะรวมตัวกันขากลับผม สิบสามนาฬิกานะครับผมนะครับให้เลทได้แค่สิบนาทีไหม สิบนาทีนะครับผมเราเราจะรับเฉลยรวมกันนะครับผม
สิบสามหนึ่งศูนย์
สิบสามหนึ่งศูนย์ครับผมเมื่อเราขากลับเราจะได้ทานข้าวอะไรต่างๆกันนะครับผม รางวัลเรานี้เราจะมีสามรางวัลครับหนึ่งสองสามนะครับผมนะครับหนึ่งสองสามนะครับผม ทุกคนที่ได้นกเฉลยนะครับจะมีรางวัลพิเศษให้นะครับนะครับคนที่ได้เฉลยนะครับผมถึงท่านจะไม่ติด
บรรยากาศครับ
หนึ่งสองสามก็แล้วแต่แต่ทุกท่านที่ได้เฉลยนะครับถือว่า
วันวันวันนี้เป็นมือกล้องครับ
เราจะมีรางวัล รางวัลพิเศษนะครับผมไม่เกี่ยวกับหางบัตรนะครับผมแต่หางบัตรท่านจะได้ที่ลงทะเบียนท่านจะได้จับทุกคนนะครับผมและท่านจะได้ของรางวัลกลับบ้านทุกคนแน่นอนครับผมผมรับนะครับผม การแข่งขันนกเขาใหญ่ครั้งที่ห้าครับถ้าไม่มี พี่น้องเรามาร่วมมือกันครับมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับผมไม่ว่าคนใดคนหนึ่งครับขอขอบคุณทุกท่านครับที่มาร่วมกันแข่งขันครั้งนี้ครับผมและขอให้ท่านทุกท่านต่อนกอย่างมีความสุขนะครับผมนะครับ สนุกในการต่อนกเขาใหญ่และใช้ชีวิตในแบบของเราครับผมโอเคครับ ตามสบายครับผม
นี่ครับ
อ่านี่คือแชมป์เก่านะครับนี่คือแชมป์เก่าเจ้าพ่อลูกอ่อนนะครับนกตัวนี้นี่คือแชมป์เก่า
ครับสวัสดีครับ ใช่ครับ
แต่ว่าถ้ามาสายกันสิบสี่ผมวันนี้ผมไม่มีนะครับไม่มีนะ
ไม่ โอเคครับงั้นผมไปละ เดินลุยน้ำมาเลยครับ ยังไม่เจอนกร่วมเลย โอเคครับเดินไปเลยไป เสียงพะเนียดลั่น คืออะไรวะ เรียบร้อย เสียงพะเนียดลั่นอย่างคูเลย นี่ เป็นที่เรียบร้อย นี่ครับ ครับ ต้องลุยน้ำข้ามมานะท่านผู้ชม มาต่อเลยเนี่ยนี่ครับ น้ำเกือบครึ่ง กว่าจะได้ตัวแรกโอ้โห หาไม่ยากมากน่าดู โอเคครับเดี๋ยวรับสายก่อน เรียบ เรียบร้อยแต้มที่สอง ปล่อยครับ นี่ครับพอลูกอ่อน แต้มที่สองนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นภารกิจการเดินดีครับกว่าจะถึง แล้ว ที่สำคัญท่านผู้ชม ท้าล้นหาย เดินไกลมาก เป็นกิโล กิโลไว้ข้างล่าง ครับ ผมเดิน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  เดิน หาไม่ โอ้โหกว่าจะเจอ แต่ละที่แต่ละบ่อท่านผู้ชมไหม โอ้ สุดยอด พาให้ เนี่ยต้องขี่รถวนกลับมา ตอนเลิกท่านจะมาหาพานะ เพราะว่าผมเปิดตั้งแต่ ตั้งแต่เอ่อ ตั้งแต่ที่เริ่มต้นเลยครับมันไม่ได้ปิดเลยผมก็ไม่รู้ว่ารถตรงไหนท่านผู้ชม พา น้อง ไปที่งานก็เราก็เดี๋ยวขี่รถห้า ไม่รู้ว่ารถที่ไหน แต่คาดเดาแต่บอกเมื่อกี้มีครูอ้างนะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวกลับ เดี๋ยวกลับมาดู เดี๋ยวต้องถอดเสื้อสักตัวให้เจ้าพ่อลูกอ่อนดีกว่า ไปครับเดี๋ยวไปดูที่งาน โอ้
ครับ number สิบห้าครับผมสี่แต้มครับผมครับ นี่คือหน้าตาแชมป์สนาม เมืองกาญครั้งที่ห้าครับผมนี่ครับสามพยกครั้งที่ห้าครับ สี่แต้มครับผมสี่แต้มครับสี่แต้มครับสี่แต้ม มาจากไหนครับเนี่ย นี่ครับทีมงานชลบุรีวันนี้ครับ
พี่พี่ไปข้างหน้าล่ะ
ไม่เป็นไร
สามร้อยกิโลโดยประมาณนะครับผม
แต่ข้างหลัง
นี่ครับกิโล ในการแข่งขันใหญ่
ได้ที่หนึ่งครับสี่แต้มอันนี้
นี่ครับ อันดับหนึ่งนะครับผมนี่ครับ
ตอนแรกเขาชิงกันสามสามสามนะคะนะ
ครับนี่ครับ นี่ครับนี่สามร้อยกิโลโดยประมาณครับผมนี่ครับ
อืม
นกต่อเก่งคนขยันเดินนะครับต้องมาประกอบกันนะครับผมถึงจะได้นะครับผมนี่นะครับผม นี่ครับ ต่อไปอันดับที่สองนะครับผม สองกับสามนี่สามแต้มเท่ากันครับผมนะครับสามแต้มขอให้ท่าน number เก้าสิบแปดกับ number หนึ่งสามเก้าเตรียมนกต่อพระท่านด้วยครับผมเรามาต่อนกยอดไม้เราต้องเอานกสู้กันมายอดไม้ครับเพื่อวัดชิงอันดับสองอันดับสามนะครับผม
พี่โม
เรามาต่อนกยอดไม้นะครับผมอย่าลืมครับผม เราต้องเอานกสองท่านนี้นะครับผมแขวนบนยอดไม้นะครับผมเตรียมนกให้พร้อมนก
แข่งกันว่าใครนั่นก่อน
number
ถึงจะได้นะ
เก้าสิบแปดกับ
ไม่จดดินเลย
เอาไม่จดดินนะครับผมเราเราเล่นยอดไม้เราต้องชิงความเป็นหนึ่ง
นายเศร้า อยู่ไหน
บนยอดไม้เท่านั้นนะครับผมนะครับ
อย่าอยู่เย็บไปได้ไหม
ตัวไหนขันก่อนครับผมไม่ว่าจะขันจะคู่นะครับตัวไหนสามารถขันก่อน
นู่นนายเศร้า
จะได้อันดับสองไปและแต่คะแนนก็เป็นอันดับสามนะครับผม
วันวันนี้ต้องถ่ายข้างล่างครับ
นี่ครับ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 เราชิงศึกยอดไม้เราต้องชิงนี้นะครับผม เตรียมตัวครับ เอาครับมา เอาเลือกครับเลือกกิ่งที่ชอบเลย
นู่นปะใครอะ
แต่นกพี่มืดนี่ผมต้องมีเชียร์ใจนอกรอบเพราะว่า ใครท่านเอามานี่เลยตามกติกาเอาทราบมาก ติกาก ติกาเราครับคือทราบ ให้ก็ไปเลยลูกพี่ ไม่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 เอานะอ่ามัน
ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้ต้องจุด
สีได้ตรงนี้ไม่ได้ให้เลยไม่ได้ อ่าเอาทราบมาเอาทราบมา เอ๊ะบอกตรงครอบครัวต้องแหม เออ
มันอาจจะได้ก็ได้
เออไม่เป็นไร เออ
เดี๋ยวลบทางไหนแล้วก่อน
ผมอนุญาตให้ผิวปากล่ออะไรนะครับตามสบาย เออ
ใครใครขั้นก้อนได้
เอา เอาเลยครับเอาเลย เอา เอาแล้วทีนี้ชีวิตกูต้องไปขังจกกูนะ ทีนี้ไม่กูนะ ปวดหัว
ไปไปศาลโคกันนี้ขึ้นต้นไม้แทนแล้ว
โอ้โห
เอานกลบให้เข้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว มีข้อคอละห้าอีก
หนูโลกหนูเป็นนักต่อแต่โลกหนูโลกไม่ใช่นักจับ โอเคครับเอา
สรุปของพี่หมูได้ก่อนครับ
เราอันดับเราได้อันดับสองครับผมอันดับสองอันดับสอง
ต้องขี่กลับไปดูผ้าอีก
เออ
นะครับ
นี่ครับอันดับสองนะครับผม ต่อไปอันดับสามครับมา
เล็ก
รับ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 เพื่อกันอันดับสาม ทหารแต่แต่ตอนแข่งมาห้าปีแล้วครับ ครับ โอเคนะครับผมหนึ่งสองสามเรารู้แล้วครับหน้าตาแชมป์นะครับผม
ครับ
ต่อไปนะครับผมเป็นการจับหางบัตร
พี่เสียงดีปะ ดีเจ้าพุทโธตวง ไอ้ตวง เสียงดีตัวแรกอะตัวแรกเจ้าพุทโธ ตัวสอง ตัวสองก็เสียงกลางๆก็เสียงดีอยู่ ออกจากลูกช้าไปหน่อยครับ ได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว แต่เดี๋ยวจะไปตามครูอ้างนะ พา พาพาล่น ไปตามครูอ้างเลย ครูอ้างครับ เรียบร้อย เสร็จโจร เรียบร้อย วันนี้ถือว่าได้แชมป์ครับได้ครูอ้างตัวนี้ รู้เรื่อง เป็นที่เรียบร้อย เป็น ที่เรียบร้อยครับครูอ้าง ครับท้ายคลิปก็จะให้ดูนี่ครับน่องปลาซิวนะครับนกต่อได้ไหมนะครับท่านผู้ชม บ่อเจ้าแถมนะ นี่ครับ ท่านผู้ชมดูนะ นกต่อได้ไหมนะครับ ผมไม่แปลกใจเลยว่าเป็นหนึ่งตัวที่ผมแบ่งไป เคสอาจารย์ช่วยอาจารย์โบนะท่าน ท่านได้ไปตัวหนึ่งแล้ว ได้ไปเป็นเทพนมนะครับแล้วท่านบอกว่าขึ้นเร็วมากท่านยังงงว่านกเก้าหรือนกไม่ นี่ผมได้สัมผัสเองแล้วครับ นี่ครับ ท่านผู้ชม ถ่ายคลิปนะครับให้ดู